บ่ บ่ได้พอกันโดน หายเจ็บหายจน ทุกคนเป็นจังได้ ทางข่าวไปหา ขึ้นฮอดแล้วห่วงใย เอิ้นขวัญสู่ใจ ขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อขอให้อยู่ดี ด้วยแก
เอาจะสี่ไม่ใช่ทางข่อยไม่ข้างล่างบนนั้นคักตะบนอ่ะ
โอ้ยข้างล่างข้างก็สร้างถอมาขึ้นตัวข่อย
ตัวแบบไหนครับ
เอาก็ตัวจังเดียวข่อยมาหอดแต่เมื่อคืนนี่เนาะ
เอาจะมาหอดมองนี้นะ
มาก่อนหมู
เต้
บัดนี้คนงานแม่จะได้เป็นโทษนัดข่อย
คนงานเนี่ยโทษนะเจ้า
เออ
บอกว่าย่ายเจ้าขันขันสิมาการมางานเจ้ามาก่อนมืองานเด้อ
เออโทษจังสันข่อยว่าบาดอกโทษไปถ่ายบอกไปไปถ่ายอยู่ห้องเจ็ดพะนะ
ห้องเจ็ด
เออแต่ว่า
ห้องเจ็ดนี่คือห้องพักเพิ่นติ
ห้องพักเพิ่นน่ะตัว
เออเพิ่นโทรว่าจะได้ย่าย
ข่อยไปอีกคนละเจ็ด
ไปพ่อเจ็ดได้สนะ
ไปอีกเจ็ดหนึ่งมิจะกองฟืน นี่เพราะเขาว่ากูได้
ว่าแม่น ว่าว่าแม่นเขาสิเผาเจ้าติบัดนี่
จากขึ้นเป็นรอข่อยไปเผาว่าจากดอกแต่ว่ากระสร้างถอพ่อพอกันมือขึ้นดีเบิดมือกับพ่อพ่อ
เออ
มาพ่อมือนี่กระดอกดีแล้วผู้เจ้านัดไปน่ะผู้ยืนโง่อยู่นี่ละ
ผู้ อันผู้โทรศัพท์หากันผู้เล่นเฟซบุ๊กผู้งามๆนั่นไหม
ค่ะก็เลยสิมอบคำก่อนให้เล่าสันดอก
ไอ้ผู้บ่าวหมายเลขห้องเจ็ดเนี่ยนะ
จัง
มอบเลยครับ
ถ้าจะรักรักใครรักไม่ยาก แต่ไม่อยากรักใครให้ใจเผลอ ถ้าจะรักต้องเลือกรักให้เลิศเลอ รักเพอเจอรักทำไมรักไม่เป็น สุดท้ายแล้ว ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราหรอก
แม่
แม้แต่ตัวเรายังไปรักตากล้องเลย
ว่ามันจะของขึ้นเอาไฟเดียวบ่เนาะ
เอารักแค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้ รักแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหน รักแค่นี้แค่นี้ก็ดีไป รักแค่นี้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 
โอ้ ขันว่ามีหมองไปกับเท่าแค่นี้ละท่าน
อากาแค่นี้ตอนนี้พอไปใส่บ่ได้แม่ห้องเก็บเขากระตันปื้อเลย
อันเจ้าไปยังก่อนนี่
โอ้ยเบาแต่ว่าสวงอกสวงใจ
เป็นยังไงครับ
คอยไปสแกนนายุทธนาคารไปเหตุโครงการเล่าชนะน่ะ
โอ้โครงการเราชนะ
เหตุจังไหนกับบ่ได้สแกนบ่ได้กับบ่ผ่านหมุนลุมดุมบัดสิว่า
เพิ่นว่าให้ไปธนาคาร
เออ
ไปธนาคารกับบ่ได้เพราะว่าคนหลายเพิ่นได้เห็นออกมาเฮ็ดอยู่ศูนย์ต่างๆแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านแต่ละบ้านแต่ผู้ใหญ่บ้านบ้านหวานพี่น้องทางสั่งเป็ดนั่นสิเพิ่นประชาสัมพันธ์บอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนที่ของเจ้าหน้าที่เพิ่นออกมาบริการนอกพื้นที่
เพิ่นประกาศแต่เมื่อคืนเนี่ย
ครับ
ว้ายสมพ่อข่อยได้บัตรหนึ่งไปในกระเป๋าอีเมียเอาให้ข่อย
ได้คิวที่เท่าไหร่ล่ะครับมาก่อนมูนี่
อยู่ที่ร้อยสามสิบอยู่ละ
ขันคิวที่ร้อยสามสิบไปนางถ่ายคิวหนึ่งเพิ่นสะก่อนเด้อ
เฮ็ดไห้ได้เด้อไปสแกนอยู่ด้วยอยู่ธนาคารบ่ได้
ได้เลยได้เลยเอา
นั่งขาก็ตี
นั่งถ่าสะก่อนพี่น้องที่เหตุการณ์ในงานอยู่นี่มันได้เข้าชนะอยู่บ่พู
โอเค มกรากุมภามีนามีนาเมษา
เมษาพฤษภากรก ดามิถุนา
โอ้ยเศร้าซะ คันว่ายากคนเยอะว่าเถอะ ประเทศไทยมีอยู่กี่กรกฎาคมอยู่หลังมิถุนา
มันอยู่ใส่กระซ้ำหัวปอดมันเปียกมือ
อุปา แอคทีมเตี้ย
โอ้โห คอยยุดนี่คอยว่ามันเพิ่นตั้งแต่เลี้ยงจังว่าไว้ดอนบ่แม่นต้นสนา
เพิ่นเลี้ยงหยังสั่น
อันเลี้ยงงูเหลี่ยมอ้อพร้อม
มันบ่แม่นงูเหลี่ยมอ
ไม่หยังกันอ่ะ
เห็นอมต้นน่ะนะสองโอ้
อย่ามาเบาอย่ามาเบาคอยศูนย์เห็นก็พ่อแห้งแล้ว
บ่แม่น
ศูนย์ให้หยังครับ
ศูนย์ให้ไอ้กี
อีนี่บ่แม่นอันหีบโอมเด้นี่
ไม่หยังกันอ่ะ
ขี่กระป๋อมแม่ไข่
อันนี้ก็ปลอมออนไลน์แบบนี้อีกีเป็นหยังผ้าเป็นหยังครับ
ไอ้กีป้าคอยหลงทาง
ลงไปใส่
ว่าข้วยผุนจะเป็นผู้ใส่
บ่หลงแสดงว่าคุณกีนี่บอกถึกแล้ว
แม่นบ่
ส่งไปคอกกล้วยน่ะถึกแล้วดีบ่ส่งไปคอกสร้าง
มันนี่ตีคอกสร้างรุ่น
จักแล้วคอยว่ามันหุ่นบ่ต่างกันดอกกล้วย
ทุกทุกยากยากก็ยังบ้าเนาะ
งานอะไรเอ
เอาอยู่เฮี้ยงอยู่ดีๆกับว่าอยู่ไปธนาคารพุ่นแหม
เอาไปเห็นงานธนาคาร
เอามึงเห็นคือกูว่าเท่าไปสแกนธนาคารเขากะไรมาผีไปไปธนาคารเขากะไรหนีบ่ให้เฮ็ดเอ้เรานี่
เอา
มันออกกันญาติเป็นโควิด
แกโควิด
เออแต่ว่าได้ยินแต่ว่าได้ยินพยาบาลเพิ่นประกาศว่าสิมาสแกนหน้าให้มาลงพื้นที่
มึงไปใส่หรอเนี่ย ที่
ผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่แหละครับ
ใส่พยาบาล
โอ้
นี่แหละครับ
สวัสสวัสดีค่ะท่านพ่อผู้ใหญ่
ครับผมอันพักกันได้คิวน้ำเพลินไป
โอ้ย
อันนี้คิวที่สามร้อยที่ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบ
จะมาแล้วมาแล้ว
ร้อยร้อยร้อยแปดสิบสาม
อีนี่
ร้อยแปดสิบสามซื้อว่าจะไหนครับ
จ้า เสื้ออสมปุกลูกค่ะ
อสมปลุกลุกได้ร้อยแปดสิบสามแมันบ่ครับ
จ้า ค่ะ
เอาไปนั่งก่อนส่วนผู้นั้นล่ะครับ
ได้คิวร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าซื้อว่าจะไหนครับ
ซื้อว่าตองอู
โอ้นั่งเลยครับเอาส่วนคนมาก่อนมาท่านได้ถามซื้ออันผู้มาก่อนเนี่ยซื้อว่าจังไหนก่อนครับ
จ้า
ซื้อว่าจังไหนผมลืมลืมถามครับ
อีลาฮะล่ะซื้อว่าจังไดอีลาบอบหนนา
หนูตี
ฮะ
หนูตี
เจ้านั่นล่ะซื้อว่าจังไหนครับจะได้ลงถือครับ
หนูตี
เจ้านี่แหม่ซื้อว่าจังไหนกับเจ้าหูเจ้าเป็นอะไรก่อนซื้อเจ้านี่แหม่
กะจังว่าข่อยเนี่ยซื้อหนูตี นั่งหนูตีนั่นน่ะ
โอ้เราซื้อหนูตี้
ซื้อหนูตี
โอ้ซื้อหนูตี้
เอ๊ะ
นามสกุลครับ
ถามไผ
เอากระถามเจ้าหันทั่วหนูตี นามสกุลอีหยัง
นามสกุลเจ้านั่นแหม่
ถามไผ
มันบ่แม่นจังสันเจ้าบ่ได้ยินจะเด้อนั่งหนูตี้เนี่ยนางสาวหนูตี้นี่นามสกุลเจ้านี่แหม่
โอ๊ยหมดเจ้าก็รู้เรื่องหมดเจ้าตั้งปึกกะจังว่าซื้อข่อยเนี่ยซื้อหนูตีนามสกุลเนี่ยถามไผ หนูตีถามไผ
เออถ้าจังสันคุณหนูตีถามไผนั่งสะก่อนสั่นกันว่าจังสันน่ะ
โอ้ยอีห่ามเอ้ย
พอผู้ใหญ่
ซื้อมาเงินมาอยากก็สบายมาเรียกเนาะ ขันยากไอ้ซื้อมามาอยากก็ได้วัดมันก็มาไปเรียกเอาเรื่องถาดพุ่นน่ะ
โอ้ยภาษาทำสื่อบางวันอยู่ในวัดกูบ่คือบ่อยากดอกตะกี้นักสกุลกูเห็นมวนก็นี่
เฮ้ยนามสกุลวางเลยเก้
ฟอนออมพ้น
เอาไม่อย่างนั้นเนี่ยเฮ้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 ยเอาอย่างไฟช็อตอย่างนั้น
โอ้ย โทรศัพท์คอยตั้งสั้นไว้
เพราะว่ามันร่างกายข่อยมีไฟฟ้าสนองเว้ย
ว่าสิไปเบิ่งหมอลำนั่น
กูว่ามันเบากว่าเบา
พระเอกหมอลำโทรหาข่อยพระเอกวัดโทรหาข่อย
บ้าหมู
ฮัลโหล พระเอกวัดบอกค่ะ จ้าที่รัก โอ้ โอ้ยมาทำชัยชนะอยู่เดี๋ยวได้ชัยชนะจะไปทำอะไรออนไลน์ให้นะคะที่รักค่ะ เออเออเออจ้าจ้าจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ โอ้ย
ผู้บ่าวโทรมา
นั่งตรงไหนก่อนค่ะผู้บาโทษแม่
เอาเชิญไปนั่งอยู่น้ำกันพนละครับ
อันจะให้ฉันนั่งใกล้อีนี่หลายค่ะ
มันเป็นอย่างครับ
ฉันขี้เดีย หน้ากากก็ใส่
ฮะ
คันมาโทรศัพท์โทรศัพท์ก็จะเข่าขึ้นกันละฮะเนี่ย
เอาโทรศัพท์มันไม่ใช่มาอย่างแต่ย่ำนี่ว่าอย่างย่ำคนแสดงกี่เดียวฮะนี่
พอยีอุดโทรมา
พระยุทธโทรมา
เออพอข่อยโทรมา
เอารับสายซะสัน
เดี๋ยวขอเวลารับสายแป๊บหนึ่งเด้อ
ครับผมครับแต่อย่าบอกโดนนะบอกแล้ว โอ้ยมันกดปุ่มมาก็ได้อยู่มองหันมันกดมองกลางกันรูปมาบ่ได้น่ะนะ
ไว้กลับมาบอกข่อยเนาะ
ตายว่าโทรศัพท์ปะนี่มุนอำยำ
บ่มึงบัด
ฮัลโหล พอยีอุดดิ โอ้ กำลังน้ำกำลังน้ำอยู่
เออบอกเล่า
เออเดี๋ยวนี้น้ำอยู่เลยเพีย
เลยบ้านอุดรแหม
เออเลยขอนแก่นมาอุดรนี่แหม่พอ ฮะ เกิดยังไง
ไม่หยังหรอกใจเย็นๆเด้ออสม
ปู
เกิดยังไงเนี่ย
ตั้งสติตั้งสติอย่าหายอย่าหาย
เรียกหยัง
เป็นหยังปูกมึงเป็นหยังปูก
เกิดยังไง
เรื่องหยังเรื่องไงอีห่ามึง
หลอดซ่อนเลย
โอ้
ผู้ใดเป็นหยังบ่ล่ะปลูกถามเพิ่นแหน่
ยังพ่อกันอะไร นี่พูดเป็นอย่างวะ
เป็นอย่างไรวะล่ะพ่อ ตายทั้งทีเลย
ตายแล้วกู โอ้ยหนอ ว่าหนาเลยการไปการมา
โอ้ขอแสดงความเสียใจน้ำเด้อแบบนี้
ตายเลย
ตายเลยวันนี้แม่
พี่น้องเฮาติดปลูก
ตายทั้งเมียทั้งลูก
โอ้ยน้อยๆอยู่กับไปน้ำแม่เนาะ
แม่ป้าพ่อลุงหรือเป็นอาวอาเฮา
อีหยังเดี๋ยวนี้ปู
แม่หน้า
เป็นหยังไผ
รถเหยียบใกล้เมลอนกู
โอ้ย
อีปอบพันท้องมึงเอ้ยกูตกอกตกใจเบิด
ไก่เมียก่อนจะซื้อ
ขอโทษ
นั่ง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 
จ้าจ้าจ้า
หาคิวหนึ่งสั ก่อนคิวหนึ่งมันบ่ทันได้มา
มาล่ะมา
อ่าแม่
อยากตัว ชัวสิได้นะเพิ่น ได้คิวแล้วก็ยังบ่แล้วเด้อ อสุขีมันชะวอมันเครือใหม่เครือเก่ามาบ่ได้เขาไถคนปลูกยาง แม่ยายจึนเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้า
ส่วนทั้งนี้เพิ่นบ่ได้ไถคนผูกยางดอกยาย
ว่าเฮ็ดหยัง
เพิ่นตัดยางอยู่เนี่ย
บ่ได้ไถยากแม่นบ่
บ่
อุ้ยเป็นนิมิตหมายที่ดี
นิมิตแบบใดยาย
แต่จังหวะจังหวะในรอบปีคนคือหลายแค่มือนี่
คนเบิ่งเป็นหมื่นพุ่นแล้ว
เนี่ย
ทาง YouTube
ทางนี้เลย
ทางนี้มีประมาณจัก
เอา ยามธรรมดาเนาะเออมีแต่พนักงานเพิ่นมือนี่
ครับ อ่ามีแต่พนักงานเจ้าหน้าที่
คนละเงือดลูกข่อยได้เดี๋ยวเนี่ย
ลูกเจ้าเป็นอย่างไรยาย
พอเลี้ยวขึ้นนั่นหมายความว่ามันเอเลี่ยน
แม่นี่หยังขนาด
จักว่ามันแบกมาเฮ็ดหยังได้เดี๋ยวเนี่ย
ไม่หยังละเจ้าแบกหยังละละ
สิว่ากุ้งกับว่าแมนสิว่าหมูกับว่าแมน
แม่นตัวหยังขนาด
ชักกว่ายังเบิ่งบ่ออกอยู่น่ะ
อุ้ยมาคือกันแต่แต่ผู้ขี้หลังกับผู้แบกแหม
ซ้ำกันเอาโลดกันยังว่า
แม่นี่หยังหรอแม่นี่หยังกว่าตัวแท้ๆนั่นน่ะ
อิหยังละลายอ่ะ
จุงจุง
จุ้งจุ้ง
จุ้งอันถืออยู่ในมือแม่หยังขนาด
ไอ้ยำปลา
นี่
โอ้น้ำปลาแท
น้ำปลา
้
ตราคน
ตา
ช้างแบกกุ้ง
ตาคนแบกกุ้ง
ฮ่าฮ่า
ผมไม่ได้ว่ามันเป็นคนดิ
แล้วหยังขนาด
ผมว่าจังไหน จังไหนจังว่าเป็นคนอยู่
เอากระเบื้องเอาเป็นคนนั่นล่ะ
เป็นคน ก็ยังว่าแทนที่สิได้ตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันไปจังไดจังว่าเป็นจังสี่ลูกข่อยน่ะ
ได้อีหยังล่ะ
มันเป็นคนปัญญาอ่อน
ฮ่าฮ่าแม่
จ๋า
หิวข้าว
นั่น กินอีกแล้ว
เออ
มื้อวานนี่ก็กินมื้อนี้ก็สิกินอีกอยู่บ่
เออยายจืด
จ้า
ผู้เบามาหา
ใช่ล่ะมันบ่เห็นแสงไฟมันบังตาคน
นั่น นั่นไง ค่อยๆย่างเนี่ยตามันนั่งบ่ใครบ่ดีไปนั่นน่ะ
จะได้น้ำปลาจะขวดเนี่ยพ่อนะ
โอ้ยจะได้น้ำปลาจะขวดเนี่ยขวดละสามสิบบาทคุณต้นนั่นน่ะ
เพราะว่ามันเอิ้นข่อยมาเอาเงินไปแท้เอิ้นข่อยมาบอกว่าจะได้น้ำปลาพะนะ เอามาล่ะมาเอามาขาย
เออ
ขายให้เพิ่นเจ้า
เขาบ่ได้เอามาขายก็ยายจืน
เอามาแจกบอก
เอามาให้พี่น้องซื้อ
โอ้ คือว่าเป็น เอาเอาไปให้เพิ่น
เออ
ฮะ
ไม่ยังหรอกเพื่อนเอายังมาซื้อละบัดนี้ผู้ซื้อกับผู้ขายก็ว่าพ่อปันกันแล้วเนาะกูว่าเลยเนาะ
ไอ้เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เดี๋ยว
บ่แม่นเงิน
กูว่าคนอยู่ข้างล่างเป็นบ้าก็เฮาเด้เนาะ
อุ้ยลืมตัวละมาสถานที่หมองนี้ต้องใส่แมสปิดจมูกตัวที่ไหนแม่
เอาข่อยลืมแมสแม่บัดนี้
ฮะ ลืมข้าวลืมเอาแมสปิดจมูกมาหรือเปล่าครับ
โอ้ยก็ลืม
มีเครื่องมีเครื่องสแกนมีมีเครื่องสแกนอุณหภูมิว่าเขามาที่ไหนอ่ะ
วัดแล้วค่ะวัดแล้ว
วัดแล้วมันบ่เรียบร้อยแล้วเอาถ้าเรียบร้อยแล้วคุณยายคุณยายชื่ออะไรนะครับ
จ้า เรียบร้อยแล้ว
เอาออกซะเอาออกซะนั่งห่างๆกันก็ได้ดอก
แม่ยายจู
ไม่งี้จื้น
น จ้า
ลูกเจ้าได้สนะ
ซื้อบักซาง
มาน้ำกัน
มาน้ำกัน
ได้คิวเท่าไหร่ล่ะยาย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบไปนั่งรอก่อนนะครับ
อุ้ยจะให้ไปนั่งทั้งคุณเถอะ
มันเป็นอย่าง
อุ้ย มันว่าเป็นจะไปนั่งรถหา
มันเป็นหยังขันมานางทั้งพี่มันเป็นหยัง
อ่าแม่ อ่า
มันเป็นแต่ย่านโพดแหม่
ย่านมองใดย่านผู้ใด
แม
เบิ่งแต่ละแต่ละห่มู่แต่ละคน
แม
อุ้ย่
ผู้สังกาท่วงเนาะ
แม่
ยังอีก
หิวข้าว
ว่าแต่ตัวเอาเอาเอากินก็กิน
อันพักกันมาแต่เศร้าบันไดก็ย่าย
โอ้ยมาแต่ตีห้าพุ่นเลย
หิวข้าว
เฝ้ามาหยังก็รอแท้
เอาย่านบ่ได้คิ้วแรก
กิน
เอาคิ้วก็ยัง
จักพัน
ข้าว
คิ้วก็ยังจับให้แล้วเด้จับแต่หมู่บ้านนี่เด้
อะไร มันยากเรียกยากงานเอาละ
เด้
แม่
มันจังไหนล่ะแซ่บบ่
เออ <laughs> แม่
มันจะจางแน่จังหน่อยกินน้ำปลาใจกัน
หิวข้า
โอ้ยหลายแต่
ว
น้ำปลาแท้ได้ครับน้ำปลาแท้ได้น่ะนะ คือจำกับจำครับจำเนี่ย
อ่า หิวข้าว
ได้กินได้หนึ่ง
ยากมาตอนไหนกิ
ไอ้ นับไปกูจะก้อน
น
อย่าพึ่งมาหาไวรัสซาก่อนพี่
มาแล้วไปแบบ ง่าย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเรามีตั้งแต่ปัญหี
ปัญหา
ทนไปก่อนอย่าพึ่งใจร้อนเลยนะพี่ยารอให้โควิดซาพี่ค่อยมาหาน้อง
บ่อยู่น้ำ
แม่
หากูแน่ หากูแน่ กูแน่นี้กัน กูแน่แน่อย่างสู
เจ้าภาพเจ้าภาพ คือว่าเอาโซล่าไว้แน่ปล่อยออกมาเห็นหนังหลังนั่นน่ะ
สุญานเนี่ย
กระย่านเจ้านะตัว
แม่อย่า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 
เอาย่านเฮ็ดหยังกูเฮ็ดหยัง
อย่าอย่าอย่า
มึงอยากอีหยังละบักอันนี้ก็เลย
อย่าลิง
แต่พี่บ้ามึงก็หูจักว่าลิงแหม มันอยู่บอกมันเป็นคนหรือเป็นหยังเดิน
ปาก เอาไม้กูมีอีโต้ฟันปากก็บาดแน่
นี่บอกก็เจ้าว่าคนไม่ใช่คน
<laughs> ไม่หยังว่ามันคน
ผมเคยเบิ่งตั้งแต่หนังคนคนไฟบิน
วางไหน
อันนี้ ลิงแบกมีด
อ่า
ปาก ปากก็จะกินเข่าเนี่ยปากพูดก็เออเอิ้นจะเอิ้นหาแต่แตกหยัง
เนี่ย มันจะว่าไอ้เพิ่นเอิ้น
นี่ใช้ได้
คนเอาของยากหางยากหายากว่าติ
ไปแล้วบอก
เอิ้นแล้วไปอันลาดสำหรับคืนหอดเจ้าแล้วยางว่าเอิ้นเจ้าซื่อๆนี่ล่ะ
เออมามามา
ไม่หยังกันอีกเนาะกูว่านี่เนาะ
มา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 เร็วๆเนี่ย
ไม่หยัง
ฮะ
โอ้
อยู่ข้างรถ
เออ บาทหาสิบบาท
ยางมาถามว่าเขาไม่ใช่แหลมมามีจืดนอนอยู่ใส่พะนะ
ขอบ
ยางมาถามกันซ้ำที่นี่สิเนี่ย
ลองเพลงขอบคุณกันนะ
โอ้สิขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆที่มีน้ำใจให้ผม ขอบพระคุณเด้อท่านผู้ชมที่ให้ทิปผมคนละนิดละหน่อย มีแต่แบงค์นี้ทำไมไม่มีแบงค์ร้อย กับผมเยอะๆหน่อย ผมเขาเอาไว้ไปออกรถ
เอาคือว่าคือว่าหัวหน้าที่ซื้อให้อยู่
รู้จักย่ามไหนผู้หัวหน้าอะไร
เอาพาไปเบิ้งเลยเดี๋ยวหมู่บ้านมาก่อน
ฮะ เป็นฮอด บาท
เอาสิซะลงไปเล่นน้ำกันยกข้างล่างคุณไป
แม่แล้วเขาทั้งไหวไป
แม่หิวข้าว
กินขี่ไปควันบักความมึง
กินบ่อิ่มเป็นได้เลย
แม่แม่ ยิ่งหลังเท่
มันโดนมันโดน ขึ้นฮอด
เอาคือทอดกันเนี่ยสิมาคือทอดกันคักยังถึงย่ำนี่แต่ได้ดิ
โควิดสิบเอ็ด
คันห้าพี่น้องคือทอดเพราะนี่แหละบรรสุคนสิมาแจ้งกับหมองพุทธิสัน เอาเอาหอมหมดกันมาเนี่ย หอมจนตัวแตกเลย
อันยี่สิบบาทนึงก็หอมเอาว่าสั่น
ตายโลดว่าสันแล้ววะ
ตาย
บัดสิไปตายโลดพะนะว่า
มีดฟันปากเขาเนี่ย
เรียนก็ไปว่าเรียนเรียนกับขุนแหลมเด้อวันนี้
เห็นบ่มีที่โต
ขุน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 ศอกร้อยร้อยร้อยเข็มหมดตัวนี่ บ่ได้ยินที่สายาอยู่โน่นสังตะกี้ แบกลงปุ๋ยกันมันเล่านี่แล้ว
ไอ้ก็ขุนพ้นหน่อย
นะดีน้ำงานบรรณแพงนี่ก็แบกถุงปุ๋ยกันมันเล่านี่แล้ว
ถามแล้วดูแล้วในคิ้วตัวไหนเราคือมาสากก็มู
ได้คิวเท่าไหร่ย่าย
ไปคิ้วหนึ่งค่ะ
โอ้ยยังไม่เห็นอีหยัง
คิวหนึ่ง
แม่
คิวสามร้อยเขาเจ้ายังมากกว่าครับคิวที่สองร้อยก็มากกว่าเจ้าสั่งยังอยู่
โอ
พาไป้ขึ้นบักเผารู้บอก
ย ยากยากกันม้วนน้ำกล้วยนั่นล่ะ
ยากไรครับ
เออ
มาหอดมาถึงนะเอาพ่อเว่าอีหยังหลายดอกครับถามหน่อยว่า ทำไมถึงต้องมาที่นี่
เอากับ มาสแกนหน้านั่นแล้ว
มาสแกนอยู่บ้านให้ลูกให้หลานก็สแกนได้นี่แหละครับ
บ่ติดเลย
มันเป็นอย่างครับ
เพราะว่าหน้าหน้านี้ไม่ใช่หน้าคนวะ
นั่น บ่ต้องบ่ต้องไปถามโทรศัพท์หรอกสแกนด่าถามผู้ใดเขาก็ว่าบ่ว่าหน้าคน
เอาเพราะไม่หน้าคนละหน้าอย่างสันนี่อ่ะนี่
เอาพี่น้องหูบ่ว่าหน้าไม่ใช่แหลมคือหยัง นั่นละ
เข้ากันดีเนาะเล่นเนาะ ห่วยโอ้ย
ฮะ
ว่าใส่แมสได้บ่
ออกบ่ใส่แมสก็ได้อยุมือนี้อนุโลมเพราะว่าเป็นสถานที่ปิดของมาเจ้าหน้าที่เพิ่น
พี่
จ้า
สแกนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ จ้า
ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดการให้ได้ย่ายเด้อ
จ้า
เอาไปแบกเอาเสียงของเจ้าเอาไปแบกเอาพี่ของเจ้าไปเก็บไปเขาที่เขาทางเอาคิวต่อไป
ไปละคิ้วไปละ
นี่ละเอาหนูหนูเอาหนูไผ่
เฮ็ดให้แน่ค่ะ
เฮ็ดอะไรเนี่ย
ค่ะ
เอาเฮ็ดว่าเป็นติ
โอ้สแกนอยู่คุณมันไม่ได้จักแกหมุนหนุ่มหนุ่มบัดเสว่าจะมาหน้าด้านหน้าทน
นี่สแกนเพิ่นว่าให้เอาหน้าตั้งใช้ตรงๆเนี่ยเอาตั้งใช้ตรงๆนี่ เออ แล้วแอปนายมันดีๆนั่นละ
จังไหนกับว่าได้ดอกค่ะ
เออบ่ได้เอาไปนั่งคิวต่อไปสักก่อนเนาะเอาคุณกับปุ๊กลุก
ให้มัน
แม่อสม
นั่งไงวะ
ติดปัญหาเดียวกัน
ไม่มีค่ะ
ฮะ
ไม่มีค่ะ
อย่างบ่มี
ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะได้แล้วค่ะ
เอาได้แล้วมาหาสแต็กยังขนาด
มาเบิ่งหมู
เอาเพิ่นซ่านมาไหม
เออ
ได้แล้วก็ไปนั่งอีปอบ
โอ้โอเปนเซอร์มา ที่เอาผู้ใดกติดปัญหาคือสแกนหน้าไม่เจอเหมือนกัน
จากปัญหา มันบอกว่าอ่าหน้าฉันไม่เหมือนบัตรประชาชนค่ะ
มันไปเหมือนอะไรครับ
ไม่รู้ว่าเหมือนอะไร
ที่อาสนะสแกนหน้าเพิ่นบอกว่าให้เข้าเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆมองใส่ไฟให้มันแจ้งที่สุด เออ โอ้แค่อยู่ติดอยู่ดอกเอาเอาคิวต่อไปเอาคุณยายจื้นกับหลานมามาที่นี่มาเจ้ามาหอดเวลาเจ้าเหรอยายจื้นมา
โอ้ยอดสวาแน่หอดจักเทือแน่ถาโดนเรากินก่อน
เอาละ เอา
นั่นน่ะถูไปเบิ้ลทางนี้
งานจะไหนจะบ่เบิ่ง
ลุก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 
ตาย นี่ จะจะไหนบ้าน ฮะ
เอาเป็นยังไงจะโอ้ย
เอา
แม่เปียก
หัวแตก
เอา
ว้ายไปเด็กกู
โอ้ย
เอาเสีย
บ่ได้ที่ข่อยย่านเลือดเดี๋ยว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 
โอ้ยหัวแตก
เอาเก๊ก่อน
โทรเอามูลนิธิก่อน
เฮ็ดเวทีจังไดเนาะนี่เนาะ
โอ้ยมันฝ่ามันฝ่าไปตั้งแต่ละป้ามันไปหาหมอ
ฮัลโหล
นั่งก่อนมาเยอะนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไปหาหมอ
ก๋วยเตี๋ยว
เว้ย
พัก
โทรศัพท์อันพุ่นแม่หามูลนิธิพุ่นแม่
ว่าจะได้จะเอินหาก๋วยเตี๋ยวกันนี่
ฮัลโหล หกหกยังเกาะ
หนึ่งหกหกเก้า
เก้า หนึ่งหกหกเก้าฮัลโหลขณะนี้มูลนิธิอยู่ที่ไหนรีบมาที่นี่ด่วนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีคนมีคนเจ็บรีบมาเดี๋ยวนี้ได้ยินแล้ว
โอ้ยวิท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 
รีบมาด่วนแหลมชอง ประเทศไทยเป็นผู้ให้ประกัน
ตายพอดีละ
เนี่ย
ผู้หนึ่งสิตายต้องเรียนเหรียญเสืออยู่ฮะนี่เอาเอาไปไปมันบ่ทันดอกกษัตริย์พากันไปเอาเองไปไปไปอยู่ข้างในพุ่นน่ะ
สิแม่น
เอากันก็ไปปัวข้างใน
สิแม่นแหลมทอง
เอาย่ายย่ายย่าย เอาเอา
วิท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 
เอาจับ จับเอาย้ายออกจากบาทเนี่ยหลีกทางจากบาทเนี่ยเปียมาแล้วเปียมาแล้ว
โอ้ย
โยนแห้งแท้
กูบ่ตายย้อนเบาหวาน
เร็ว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 
กูจะตายย้อนเขาย้อนกูนี่ล่ะ
เร็วๆนี่
ซอยแน่โอ้ยปวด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 
โอ้ยเลือดออกมาครับ
โอ้ยมาคือลำเมียดลำไม้เถอะบุเว้ยโจมคนเจ็บไปใส่นั่นไหม
ปวดปวดปวด
เร็วเร็วเนี่ยมูเจ้าไปห่วงอย่างนั้นก็รอกกระแดดเถอะเปียมาเร็วเร็วไหม เอาเร็ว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 เอาใส่เอาใส่ เอาหลีกแย่แหลมหลีกเจ้าหลีกเร็วเร็วเฝ้าเฝ้าเฝ้า ไปไปไปหามไปบ้านี่
ไป
ไปคุยกันทางในคนเอาไปไปไป
ไหนบ่เนาะ
สูงมีตาที่สูหากินแม่สูอีตายถวยแม่โค
เอาไปไปน้ำแน่
คนนอนโคโลอยู่นี่แม่
โอ้ยเดี๋ยวแน่โรงพยาบาลที่ง่ายกว่า
ยับออกยับออก
เอา
เอาเคิกก็ออกไปมาเคิกคักเคิกแน่แท้
เร็ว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 
มันเป็นลูกมันศัตรูกูเนาะ ไม่เห็นกูเอง กูว่ากูสิตายอยู่บ่เงินบ่ได้แต่กูสิมาตายอยู่นี่ต่อ ช่วยเด้อเจ็บปวด
ไปหามเอาทางใน
อาม หันหน้าใส่กัน เอาหันหลังใส่กันได้ไหน
ไป ไปย่างไปทางนามาเถอะไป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 
ถึงแล้วนะถึงแล้วนะไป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 
เออถึงแล้วเอามามามา ไป
แม่หมดกู หลายกว่าเก้าบัตร มาเร็วๆปุ๊บ
อืม โอ้ย กันหูจังสี่กูย่างไปกูหอดโรงพยาบาลตะดุ
ผู้ใดล่ะยายแหลมมือยายจืด ฮะ <laughs>
หูจังสี่กูย่างหอดโรงพยาบาลตะโดนแล้ว
เอามา เอายายแหลมแทนก็ได้ดอก